อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับใน Call of Duty นะครับผม หลังจากที่ผมไปเล่น Delta Force มาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงของแต่งของแต่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ปืน AEK เนี่ยจากตอนแรกเนี่ยปืน AEK เนี่ยจะเป็นปืนที่ยิงเป็น burst ใช่ไหมครับ ก็คือยิงแบบทีละ สาม นัดนะครับผม ของแต่งชิ้นนี้นะครับเป็นของแต่งที่ได้มาจากการทำอีเวนต์นะครับ ซึ่งก็คืออีเวนต์อันนี้นั่นเองนะครับผม ถ้าสำหรับใครที่ปลดล็อกนะครับผมใช้สกอร์ประมาณเอ้ยใช้กะโหลกประมาณ ห้าสิบกะโหลกนะครับผม คุณก็จะได้ mod ของแต่งนี้นะครับใช้กับ AEK ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมาทำอีเวนต์กันนะครับผมวิธีหากะโหลกก็ง่ายมากๆแค่เล่นปกติ แล้วก็เก็บกะโหลกตามพื้นนะครับผมอันนี้นะครับก็จะเป็นของแต่งของผมนะครับผมก็ใครที่อยากลองเล่นก็สามารถแต่งตามนี้ได้เลยนะครับผมกล้องอะไรก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำ Kepler นะครับผม Muzzle ผมแนะนำ Compensator นะครับเพราะว่าช่วยช่วยในเรื่องของ vertical recoil control เนื่องจากว่าของแต่งชิ้นนี้มันทำให้ปืนดีดพอสมควรเลยนะครับผม reinforced barrel นะครับผม damage range velocity นะครับผม แล้วก็ under barrel นะครับ ช่วยเพิ่มในเรื่องของ horizontal recoil control นะครับ เราจะโฟกัสแค่ vertical recoil ที่จะต้องคุมเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราก็จะใช้ vertical foregrip ในการปิดปิดในส่วนของตัว horizontal recoil นะครับ ที่จะทำให้ recoil มันส่ายซ้ายส่ายขวานะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับ Fly Mod นะครับผมใช้ full auto นะครับ ปกติผมจะเล่นของแต่ง ห้า นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากเล่นของแต่ง เจ็ด นะครับ ก็สามารถใช้ rear grip ใช้ stock อะไรได้ตามสะดวกเลย อ่านี่นะครับ เราก็มาลองยิงกันดีกว่านะครับผมใช้กระสุนยิงประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า นะครับผม ถ้าระยะ ยี่สิบห้า เมตร ก็ ห้า เหมือนกันนะครับ ถ้าระยะ ห้าสิบ เมตร เอาไป ถ้าระยะ ห้าสิบ เมตร โอเค ปืนนะครับ ข้อดีคือจะรัวมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าข้อเสียคือ pattern เนี่ยมันจะค่อนข้างดีด ฉะนั้นเวลายิงเนี่ยประมาณ ห้า นัดแรกค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากดค้างมันจะเริ่มไม่โอเคละนี่นะครับ ฉะนั้นก็ต้องคุม recoil กันด้วยนะครับผม คุมง่ายๆนะครับ แค่ดันเมาส์ลงหรือดันอนาล็อกลงนั่นเองนะครับผม แต่ว่าปืนมันก็ยังมีความส่ายซ้ายส่ายขวาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันดูดีกว่านะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ข้อดีของปืนนะครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือยิงค่อนข้างรัวนะครับผม ฉะนั้นถ้าเราสามารถ land กระสุนเนี่ยห้านัดลงบนตัวศัตรูได้เนี่ยก็คือจะตายไวมากเลยนะครับผม
โอ้กล้อง
ข้อเสียนะครับหลักๆเลยคือกระสุนครับผมจำนวนกระสุน กระสุนเราจะได้มาทั้งหมด สามสิบ นัดนะครับที่อยู่ในรังเพลิง
ทหารระวัง
แล้วก็อีก
นู่นไง
หกสิบ นัดนะครับ เท่ากับว่าเรามีกระสุนแค่ประมาณสามแม็กเท่านั้นเองสองแม็กสิ เรามีกระสุนแค่สองแม็กเท่านั้นเอง คือน้อยมากๆเลยนะครับ ใช้แป๊บๆกระสุนหมดแล้วก็คือเวลายิงเนี่ย ถ้าเรายิงวืดบ่อยๆเนี่ยก็คือมันจะมันจะแบบดูดกระสุนเร็วมากเลยนะครับผม เราจะเสียกระสุนไปไวมาก ฉะนั้นก็จะต้องแม่นในระดับหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะเล่น แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเล่นชินเมื่อไหร่เนี่ย ยิงแป๊บเดียว time to kill ค่อนข้างโอเคเลย
ที่สั่ง
นะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าระยะไกลเนี่ย
ห้านัดสิบนาที
อย่ากดค้างนะครับผม ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เห็นปะมันจะสายๆนิดนึงนะครับ ฉะนั้นต้อง
เชี่ยกระสุนจะหมดละ
ระวังด้วยแต่โดยรวมนะครับสำหรับผมเนี่ยข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับผมค่อนข้างชอบเลยผมเล่นมาหลาย หลายหลายหลายวันละสำหรับไอ้เจ้าปืน AEK Full Auto Mod เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ลองดูกันนะครับผมปืนค่อนข้างดีนะครับหรือถ้าใครอยากจะเน้นชัวร์ๆก็เล่นแบบเป็น
ตายกระสุนเหลือเจ็ดนัด ไม่เอาคนอื่นวะ อ้าวไม่มีปืน ให้เราอีกไม่มีปืนให้เราอีก
Fire Burst ปกติก็ได้ก็เป็นดีไปอีกแบบนะครับผมสไตล์การเล่นนะครับก็คืออาจจะต้องบูบูนิดนึงนะ
เป็น shotgun
เพราะว่าถ้าเราอยู่ระยะไกลขึ้นไปนะมันจะเริ่มไม่ค่อยนี่แล้วแต่ระยะกลางยังโอเคอยู่นะ
คนรอไม่ได้เติมก่อน
ระยะกลางยังถือว่าดี ห้านัดตาย
อย่าไปไล่เพื่อน
แล้วก็ใช้กระสุนแค่ เอ่อ ไม่ใช่ดิ ห้า นัดตาย แล้วก็ยิงแป๊บเดียว
อยู่บนหลังคา
time to kill คือดีมากนะครับผมแนะนำเลยสำหรับปืนนี้
นะ อยู่บนหลังคาเซลล่า
เอาละครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้คุณผู้ชมได้ ชมรับชม gameplay กันต่อนะครับผมก็ หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าหากมีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ
เหมือนเหมือนมันจะโดนลม
ก็
โดนล้อม
อาจจะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผม
โดนล้อมอยู่ตอนนี้
รีวิวปืนอะไรนะครับก็
จะลงไปด้าน
เดี๋ยวว่ากันนะครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมจริงๆยังมีปืนใหม่ๆอะไรอีกที่ยังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้แบบลองนะเนื่องจาก Battle Pass ผมไปไม่ถึงนะครับไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะครับโอเคครับผมหลักๆก็จะ
ช่วยด้วย
เอวี
มีประมาณนี้ครับผม Arc TJX ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญรับชม gameplay กันต่อได้เลยครับ
เหี้ย พอ
อ้าว
เหมือนได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆอ่ะ อืมอยู่ไหนกันว่า มันไม่มาเลนนี้แล้ววะ นั่นละ อีห่า
กระสุนผมจะหมดแล้วคุณบอมมีกระสุนปะ
โอ้มีมีวางไว้อยู่นะตรง ตรงทางเดินสวนอะ
ไหนตรงไหน
แถวๆทางเดินสวนอะ
โอ้ยกระสุนหมดแล้วเหลือจะ shotgun แล้วตอนนี้
นี่ไง มาไปละ
อ๋อโอเคโอเคโอ้โห โอ้โหโอเค
มาให้ได้
โอ้โหเอ้ยผมได้แล้วนี่หว่า แต่เดี๋ยวเอาของคุณบอมก่อน นี่แม่งเปลี่ยนจุดเกิดเลย
ขอตัวเองเก็บไว้ ไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
ไม่ใช่ตอนตอนตาย
ใช่มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อน ยู วี
ขอบคุณครับ เฮ้ยผมคิวยี่สิบเอ็ดแล้วนี่หว่า
เฮ้ยเอาให้ได้ ได้หยุดยิงไหม
เหี้ยเกือบตาย
<laughs> หยุดยิงจะได้ไหมเนี่ย
เออมันมันมีมัน factor มันอะไรเนี่ย โอ้ยี่สิบห้าแล้วอะ
เอาให้ได้เอา ให้ได้
Hold the line, Crimson. This is ours to lose.
ต้องลุยแล้วล่ะ
ทันไหมเนี่ย
อืม
ลุยไปเลย ลุยไปเลยตายก็ช่างมัน ไม่ทันแล้วล่ะนะ
เชียแม่งเดิน เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ทัน
Area pacified. Move to the L Z. Helo's on the way.
โอเคคุณบอมผมเลิกแล้ว
นะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วตีบอกไงตีสองครึ่งนี่ตีสองสามสิบเก้าแล้ว
โอเคสแตทดีเลยใช่ไหม
เออโอเคละ <laughs>